สวัสดีค่ะ สวัสดีวันนี้จะมาลงหวยฮานอยให้ดูนะคะ เมื่อวานนี้ลองดูแล้วพี่น้อง ลองดูแล้วมันเข้าค่ะพี่น้อง ลองดูแล้วเข้า คำเตือนทางช่องก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางค่ะหวยรัฐบาลเท่านั้นนะ ไม่ได้สนับสนุนกันเท่านั้นใดๆทั้งสิ้นเด้อพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปค่ะ ฮานอยวันที่7วันจันทร์เด้อฮานอย ที่7 ตุลา 67งวดนี้เด่น8นะ ตัวเดียว ปกติ ไม่ใช่พิเศษเด้อนี่เด้อฮานอยพิเศษเด้อ ฮานอยพิเศษ2ตัว89 82 83 84 92 9 3 9 4 2 3 2 4 3 4งวดวางยานี่พี่น้องได้เด้อเฮ็ดไว้นะเข่าเทิงอัน พิเศษออก5554เด้อพี่น้องเด้อออกเดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งพร้อม ที่9ไม่ใช่ที่6 ตุลา 67ออก พิเศษนี่ว่ามันออกอันนั้นเนาะ ออก 554แล้วก็94ล่าง มึงยานี่มันเข่าหาซี่พร้อมพี่น้องทำ6ประตูซื้อ มันมาเป่าเนี่ยนะขั้นบ่เป่าอาจจะต่ำ3ตัวก็ได้94ก็เข้า54ก็เข้าเด้อ เลขมันจะมีอยู่45890พี่น้องเบิ่งเอาโลดว่ามันเข้าตัวใด54ก็เข้า94ก็เข้า สูตรนี้มาครบ3ตัว3ตัวเด้อฮานอยเด้อพิเศษ อันนี้มี2 4 5 10หาง2ตัวบนล่าง บนอย่างเดียว แต่ว่ามันหักมาล่างพร้อมเด้บางยาเนี่ย มันมาตัวนี้ นี่มาตัวนี้พร้อมเห็นปะเห็นปะ มา4มา5มา9วันนี้ปกติมาเข้าปกติอีกได้58นี่ ปกติเข้า58เด้อ ให้3ตัวพร้อมได้พี่น้องเอาไปโตดเด้อ โตด3ตัว โต๊ด3ตัวก็มี อันนี้ฟันศูนย์ให้ เด่นให้8ตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ฟันให้8เด้อ ขอให้เข้าเด้อจะได้ลงให้ FC ตลอดตลอด จะลงทั้งหวยลาวหวยไทยหวยฮานอยล่ะพี่น้องเอ้ยติดตามไว้เด้อค่ะเด้อติดตามไว้นะติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลย จะลงให้กะเนี่ยนะ892 892 893 894 823 824 8 3 4 9 2 3 9 2 4 9 3 4 2 3 4 2 4 5 2 4 5ไปโต๊ดเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคนทุนน้อยโต๊ดเอาก็ได้10 หาง มาครบ3 ตัว บน มี8มี9มี2มี3มี4เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งไว้เด้อ ฮานอยจ้าฮานอยวันจันทร์วันนี้แหละค่ะ ฮานอยพิเศษเด้อพี่น้องเด้ออันนี้3 ตัวอันนี้2 ตัว บนอย่างเดียวไม่เยอะไม่เยอะเพราะว่าบนอย่างเดียวไม่เยอะอ่ะแคปหน้าจอค่ะ ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางนะคะ สวัสดีค่ะ เด่นให้ที่8เอ้ยไม่ใช่ เด่นให้ที่8เด้อ ฮานอยฮานอยวันนี้แหละค่ะวันจันทร์นี่แหละ ปกติบนอย่างเดียว สวัสดีค่ะ